สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร 10 หน่วยบน 2 ตัวแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทาง ก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้เนี่ยดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ในงวดนี้นะครับ ก็ต้องมารอดูนะครับรางวัลที่ 1 มันจะออกอะไรก็อาจจะเป็นงวดสัญจรนะครับ ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ข้อมูลที่นำลงมาให้ดูก็จะเป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับ วิธีการคำนวณเนี่ยใช้หลักหน่วยบน บวกกัน 5 ครั้ง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2นะครับบวก 4 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก 1 มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรมันเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก 544 งวดแรกในสูตรมันคำนวณได้ 4 กับ5นะครับมันออก 544 เลข 4 เข้าใน 10 หน่วยบนนะครับ ดังนั้นก็จะเข้าเลข 4 นะครับ เลข 5 เนี่ยมันไปออกหลักร้อยเราไม่นับนะครับ เราต้องการเฉพาะหลัก 10 หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ถูกงวดแรก งวดถัดมาคำนวณได้ 8 กับ 9 นะครับ ผลรางวัลออก 979 79 นะครับ ก็คือหลักหน่วยก็คือเลข 9 นะครับ ก็ถูกนะครับ เป็นงวด ที่ 2 งวดถัดมานะคำนวณได้ 5 กับ 6 นะครับ ออก 6063 เข้าที่เลข 6 ในหลัก 10 นะครับ ถูกเป็นงวดที่ 3 นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้ 4 กับ 5 ผลรางวัลออก 395 เข้าที่เลข 5 หลักหน่วย งวดถัดมานะครับคำนวณได้ 2 กับ 3 ออก 603 เข้าเลข 3 ในหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี้ก็ เข้า 4 งวดติดเลยนะครับ เอา 3 งวดเนาะเลข 6 นี่เข้าหลัก 10 งวดถัดมาคำนวณได้ 6 กับ 7 ออก 626 นะครับ เข้าเลข 6 ในหลักหน่วยนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ 7 กับ 8 ออก 481 นะครับ เข้าเลข 8 ในหลัก 10 บนนะครับ ก็ถูก เราเน้นเฉพาะ 10 หน่วยเท่านั้นนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ 7 กับ 8 ออก 598 เข้าเลข 8 ในหลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณ6 กับ 7 ออก 116 เข้าเลข 6 ในหลักหน่วยนะครับ เข้าหลักหน่วยนี้หลายงวดนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้0กับ1ออก690เข้าเลข0ในหลักหน่วยนะครับเข้าหลักหน่วยนี่หลายงวด หลัก10มีอันนี้เบิ้ลนะครับ หลักหน่วยหลัก10หลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วย หลัก10หลักหน่วยหลักหน่วยนี่เยอะกว่าหลัก10นะครับ สถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูนะครับสูตรมันเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เข้ามา10งวดนะครับ เอามาดูแนวทางงวดใหม่ในวันที่1มิถุนายนนะครับสูตรมันก็จะใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกกัน5ครั้งนะครับ0บวกกัน5ครั้งได้0แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข0สูตรมันบวกง่ายนะครับบวก4คงที่0บวก4ได้4ได้เลข4เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร บวก1 4บวก1ก็ได้5ดังนั้นงวดใหม่ได้4 5ไม่รู้จะมาตัวไหนนะครับ จะเข้าหรือจะหลุดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับนี่ก็เลยเอามาแบ่งให้ดูนะครับ วิ่งบน10หน่วยนะครับทำเอาไว้ทั้งหมด10สูตร ก็หลุดไปเกือบทั้งหมดแล้วนะครับมันหลุดไปตั้งแต่ งวดที่ออกสูตรอื่นเนี่ยหลุดไปหมดแล้วมีสูตรที่1สูตรเดียวนะ ที่ยังเดินอยู่นะครับ สูตรที่3เนี่ยหลุดไปงวดที่ออก116นะครับแล้วก็งวดถัดมาเนี่ยมันกลับมาเข้าต่อ งวดนี้มันได้1กับ2แต่ไม่รู้จะเข้าไหมนะผมก็รอดูอยู่นะว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ อันนี้ผมทำสถิติเอาไว้ดูนะครับ สูตรที่1เนี่ยยังเดินอยู่นะครับ แต่สูตรอื่นหลุดไปหมดแล้วนะครับ ก็ลงเอามาให้ดูนะเผื่อมันอาจจะมานะ4กับ5เผื่อใครชอบนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็รอดูสูตรอื่นนะครับ สูตร10หน่วยบนไม่ได้มีแค่สูตรนี้นะครับ เพราะว่าสูตรที่ผมทำเอาไว้ใหม่นี้ก็มีอีกหลายสูตรนะครับเดี๋ยวค่อยลงให้ดูอีกทีนะครับยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเก่าที่ทำเอาไว้นะครับเผื่อใครอาจจะชอบหลัก10หน่วยอาจจะเป็นเลข4เลข5ก็ได้นะ ลองนำไปดูก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแนวทางงวดใหม่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะว่างวดนี้นะ มันจะจับให้ตัวไหนนะครับมันจะจับถูกหรือเปล่าในงวดนี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ